เนาะ
เขาโทษอีนางสมพรมั้งอืม
โทษว่างไหนล่ะพอ
เขาโทษว่าเอาเราใหาอีพ่อกินอืมคือเราเห็นว่าเราเมาบอกชื่อเก่าออกชื่อหอม
โอ้โหพอ
เขาก็มาบัง
พอ
แล้วนี่ก็เริ่มเป็นเราเรื่อยๆอ่ะอืมด่าอีนางสมพรนะอืม
พอ
ด่ามาด่าพอด่าพอบอกคอยฟังฟังอืม
โอ้ บ่ให้ดาพอจะไปให้ป้าดาสุพรแต่สุพรยังบ่ซื้ออยู่
ด่าตัวอืมเอาอีหยังมาให้อีพอกินแล้วตาว่าถึง
อืม อืม
บอกชื่อเก่าออกชื่อหกอืมบอกชื่อหกมาออกชื่อเก่าบอกเก้าถึงมาออกชื่อเก่าอีกคือเก่าอืมเรื่องของพ่ออืมงวดมืออื่นมันบอก
ม่วนมื้ออื่น
วันที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่
อืมวันที่หนึ่งเองนั่งของพ่ออืมหากับข้าวกับปลาให้พ่อกินเรียบร้อยมั้งอืม
จ้ะ อันใดแซ่บเนี่ยล่ะพอ
เพื่อกินหอดข้างเนาะ
อืม
ข้างก็ได้กิน
เย็นเย็นเนาะ
ได้กินข้างแล้วว่าแล้วว่าเริ่มได้ขี้ข้างห้อง
ปูได้ขี่สร้างพร้อม
เฮ้ยข้าง เออเฮ้ยข้างก็ประตูบัง
ครับ
มันคือเมาใช่ว่า
โอ้ปู
คักแน่ละ
ปูได้ขี่สร้างเผือกตัวนี้
เริ่มบ่เห็นหอข้างพอ
เห็นอยู่ครับ ปูเห็นอยู่ครับ
เนาะ
ครับ
อืม ได้ข้างมาคูถึงแล้วอือนั้นผมพร้อมเห็นไหมอืม
ตามมาคูณ
เห็นข้างพอบ่
เห็นพอ
รู้บ้านได้มาอืมเนาะ ถือว่าเป็นสิริมงคลนะลูกนะได้ข้างอืม
ครับ
ได้ข้างเขามาหอปูชื่อพระเขาเก่าเก่าไปอืมได้เอาข้างเขามาหอปูชื่อพระเขาเลยคือเก้าเก้าไปอืม
ครับ
อืม
เก้าเก้าแปด
เออมา บ่เชื่อไปยืมเบิ่งว่ามันข้างบ่
นี่พอ
เนาะ ข้างมันเป็นหยังวะข้าง
มันเป็นหยังล่ะพอสามตีบ่ถึงเด้
ข้างมันมือหน้าวะ
มีแม่มันก็มีแม่
มีแหละปู
มันไม่เคือวะ
มีหยังก็
เขี้ยว
เขี้ยว
ฟันน่ะฟันช้าง
เขี้ยว
เขี้ยวกับง่าเดียวกันครับ
ก็บ่ได้เบิ่งจักเทื่อพอเอ้ยสาม
โลมือแล้วมันมือวะ
มีปัว
มีปูง่างามเลยครับ
มีขางละอันครับ
บ่
ครับ
มือขังละอ่านมันถือบ่ล่ะอืมทางหนึ่งมันเป็นเก่าเนาะ
จ้า
อืม
ครับ
พอ
คู่หนึ่งเนาะถามมาเลยมันถือเป่าบ่บ่เป่านะมืออื่นบ่เป่านะเลยอืมบ่เป่าแบบอย่าไปคิดเรื่องมากมาก
คนเมาบ่ตัวเนาะปูเนาะ
โอ้ตัวตัวโอ้ย
โอ้คือว่าจังสารโอ้ยตัวตัว
โอ้ ได้เป็นบางเวลาเนาะเองเนาะ
พอเขาสิบ่เอาว่าให้พ่ออีกเด้ตัวนั่น
ครับ
เพื่อเป็นบางคน
เด้ออย่าพออย่าตัวสมพรเถาะง้อมแล้ว
มันบ่ได้มันเมา
บ่มีเงินเติมน้ำมันเมียบ้านเด้ปู่แม่สมพร
หางเกลือ หางเกลือมากับเมาก็คือ
ครับ
อืมแล้วว่าพอเริ่มมันตาได้คือกันก็ยืมแบบเคี้ยถือเคี้ยถือขนาดบ่เมาเนาะอืม
ครับผม
โอ้ยาไปหาท่าคนเมาเนาะอืม้
โอ ยสองกษัตริย์หนึ่งก็เมาขนาดนี้เลยติพ่อ
อ๋อมันตากแดดจริงเนาะอืม
ตากแดดกิน
มันก็ถึงพ่อกระเทือนมันเป็นจังไง
กินใส่เที่ยงแม่นบ่พ่อ
กินบ่กระเทิน
กินตากแดดผู้ใดพาเห็น
พอหับหับขันสมพรก่อนเถอะเพื่อมันสิแจ้งแจ้งขึ้นแน่
เอออีนางถึงพร้อมอืม
ค่ะ
แป้งขัน เออมาคารวะอีพองอืมถือเมื่อบานวะ
จ้าพอ
คือเอาข้างมามาจากบาท
พอจะให้เท่าไหร่แล้ว อยู่กับพ่อ
เอาคลิปเก่าวะ
พอให้ตัวใดก็เอาตัวนั้นละ
เอาคลิปเก่าวะ
เอาเบิดนั่นละ
ให้แต่เมื่อคืนนี่เรื่องคลิปเก่า
ให้ตอนใดเนาะนี่เนาะ
โอ้ยปื้ออืออะไรนั่นถึงพอ
เออปึกอีหลีพ่อจะลูกว่าเอาละนั่งเบิ่งเขาถือ
การนั้นว่าคลิปเก่าคลิปเก่าคลิปเก่าบอกแต่เมื่อคืนนี่นะ
เด้
อืมให้แต่เมื่อคืนนี่นะ
โอ
ปูให้แล้ว
้ ปูให้แล้ว
ครับ
จำบ่ค่อยได้เรื่องเขาพ่อเขาใช้คือเอ็กซเรย์สมองเลยอืมไปนี่คือเขาเอาค้อนต่อคือเอ็กซเรย์สมอง
เออ
ปึ๊กหลายเนาะ
ปึกเลย
อืม
พ่อไปบอกอีกแน่เด้อ
คือขั้นบอกแล้วอืมบอกเขาหนึ่งว่า
บอกเขาดิ
ให้ไปบอกที่บ้านเลยคืออีนั่นเขาพ่อบ่บอกบอกไปอืม
ไปจักหน่อยเถอะ
บอกก็เลยว่าคือเป็นหยังมันปัญหาหยัง
บ่มีปัญหาหรอกพอมันมันจำบ่ได้
อืม
มันหลง
จำบ่ได้เขียนทางหน้าผากว่า
เขียนเขียนวางไหนล่ะพ่อ
อืม เขียนทางหน้าผากอีนั่นเขาพ่อแล้วว่าเรื่องมาคือได้เขียนไทยรู้
ครับผม
เขียนตัวใดพอบอกเขาดูเขาจะได้เขียนให้
ปึกหลาปึกหลาถ้ามันมาจากไทยใบคือใบพระ
อืม
อืมพ่อก็ยังว่ามันยึดบ่ได้ขั้นเอาเก่ายึดศูนย์มันยึดบ่ได้บ้านเลขที่พ่อก็ยังบอก
โอ้คันเอาเก้าเจ็ดศูนย์มันยึดบ่ได้
โอ้ เขายึดบ่ได้หรอกบ้านเลขที่เก่ายึดศูนย์เขายึดไม่ได้
มีแต่โศกแตะหมันบ่ปู่
อืม มึงจะมาถือได้เงินมาไทยสักตัวเนาะ
อ๋อ
อืมขั้นเขียนไว้เด้อผู้ใดอยากเขายึดบ้านยึดคือเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เข้าใจไหมลูกหือ
มันยังมาคือเก่าอีกติพอ
มันมาบ่คือเก่าอืม แต่ว่ามันมาคือเก่าอืม
อืม
มาบ่คือเก่า
แต่เป็นตัว
แต่
แต่มัน
เดียวกัน
มาคือเก่าอืม
มาคือเก่าโอ พ่อ
โอเคเข้าใจ
บ้าน
เข้าใจ
ครับผม
ไม่ถูกบ้านไปถูกยึดเลยพ่อนะ
เข้าใจพ่อเข้าใจแล้ว
บ่ถือกึบบ่ถือกึ
ตัวปูไปแต่มือต่อ
โอ
บอืม
้
ผู้รักเป็นหนึ่งเป็นคิดอืมบอกพอเขียนไว้เลยเก้าเจ็ดศูนย์ไม่ให้ยึด
โอ้ โอเค
เก้าเจ็ดศูนย์ไม่ให้ยึดอืมมือจะถือได้
สาธุปู
สาธุสาธุ
จ้าพ่อ
สาธุ
สาธุ
มันจักบ่
ครับ
อืมมือจะถือได้แปลว่าอืม
มีแต่อีกละ
งางลงบันไดเลยเด้ออืม
ย่างลงบันได
งางลงบันไดให้ระวังนะ
จ้ะ
บันไดมันมีเก่าขานบันไดมีเก่าขัน
โอ้ โอ้สร้างง้อยอยู่บันไดเนาะปูเนาะ
อืมเวลางานลงไปของกะบ่ลืม
ครับ
มาถือมือล้ม
ครับ
ให้รักเบิ่งว่าบันไดมือจักขัน
ครับผม
แต่ว่าพอเบิ่งแล้วบันไดเก้าขันอืม
ปูเบิ่งแล้วบันไดเก้าคัน
เออบันไดเก้าขันอืมงางลงแล้วเด้อเด้อ
ครับย่างลง
ครับ
สาธุ
อืม
สาธุสาธุ
สาธุปูสาธุ
เอองาง
สาธุ
สาธุปู
ลงแล้วบันไดเก้าขัน
เอาพ่อเขาคือสาธุเทศ
สาธุ
อืม
พรคือเสืออยู่
สาธุ
ยางลงเก่าขันนะโอ้
เอออืม แล้วแต่ผู้ใดถือคือเออว่างางลงก็รูดลงรูดอืม
แม่สมพร
รูดลงสิพ่อ
งางลงบ่ได้ก็รูดลงบ่เด้อรูดเก้ามานะอืมเนาะ
ครับผม
เอาเข้าไว้ข้างหน้าข้างหลังพอ
บันไดเก้าขั้นนะอืมบันไดเก้าขั้นถามว่า บันไดเก้าขั้นมืออันหักบ่พอไม่เลยบ่หักจักขั้นมาตรฐานมาตรฐานมาตรฐานเต็มร้อยเนาะ
เอาเอาตามบันไดปูเนาะปูเนาะ
เออเอาตามบันไดพ่อนางร้างนางลงไปนั่นน่ะ
ครับสาธุสาธุปูสาธุ
บันไดเก้าขันนางลงไปร่องเบือเลยก็นับเบิ้งว่าบันไดมือจะขันจะเบิ้งไรอืม
ครับผมครับผมสาธุ
อืม
อันว่าให้ระวังระวังหยังปู
อืมเอาก็ระวังมันถือลูกอืมระวังว่าจะเอาหัว
โอ้
นางลงไประวังมันถือลูกนะ
ครับผม
เวลานางลงไป อืมบันไดเก้าขันอืมนางลงไปให้ระวังแล้วเด้อระวังเข้าหนึ่งตัว
ระวังสำนี้
อืมระวังหยังพอระวังจะลืมนะอืมนี่แค่นี้แหละคือไอ้สมพ่อ
ครับสาธุสาธุ
อืม
สาธุครับ
จ้า
เออยืมอ้วกไปเบิ้งเลย
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้วกอ้วกเราไม่ยืมมา
ยิ้มเขียนถึงแล้วบ่ปูนี่
ถูกต้อง
สาธุสาธุปู
บ่แม่นระวังหกตัวเนาะปูเนาะ
ไม่ต้องหกอืม
เออบ่ต้องระวังหก
มาถือหัวฉันมาถือเก็บมาถือเก็บบ่ต้องระวัง
ครับ
อืมพ่อนักเรียนพ่อเก่งทุกคนนะพ่อ
โอ้บันได
อืมเขาเริ่มเก่งไงลูกอืมอ่าโอ้ย
โอ้ เออ โอ้ย
หัวแล้วปูวันนี้หัวแล้ว
โอ้ ก็หัวแล้ววะ
นักเรียนพ่อเก่งทุกคนแล้ว
โอ้ย เขาหูจักเบิดแล้วสมพรยังเสืออยู่เลย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ยังไม่รู้
เออ ด็อกเตอร์สอบตกอืมบ้าไปทางเอียงสภาพปาระอืมเนาะอืม
จ้า บ่
ต้องตามเขาตามเขาเข้าใจเนาะคือเราสมพอเข้าใจ
จ้ะ แม่บ่มีดวงอีหลีเนาะพ่อเนาะ
ไม่อืมหายไปแล้วก็บ่เอา
โอ้ เนาะ
เอาแล้วก็บ่ได้ซึ่ง
อืม
อ้อมาคือไร
มันมีดวงแม่นบ่ล่ะพ่อ
ถามว่าวันนี้แล้วเขาพ่อไม่ดวงบ่ได้
มีอยู่ติ
ถามว่าคือได้บ่ได้
ได้ได้หลายได้น้อยพอ
ได้ ขั้นเอาหลาย
คันเอาหลายก็ได้หลาย
ขั้นเอาหน่อยได้หน่อย ขั้นเอาร้ายได้ร้ายบ่มันเป็นหนึ่งร้ายเลยอืมได้อยู่แล้วอีนางสมพอได้อยู่
จ้าพ่อ
ได้อยู่
พ่อ
นะ
ลวกกินแซ่บแน่บ่อืม
ชดหมดถ้วย
ปู่ภูมิวางไหนล่ะพ่อ
โอ้พุ่มกุญแจกระดอกเก้านะว่าค่ะ
เด้อ
กุญแจกระดอกเก้านี่ละเมาบ่เมาก็จำได้แล้วกุญแจหมายเลขสิบห้าว่าค่ะ
เออ
อืม
ดอกเก่า
อืมอืมดอกเก้าน่ะหมายกุญแจสิบห้าน่ะหมายลืม
ครับ
อืม
ดอกเก่า
กุญแจดอกเก่าน่ะอืม
ดอกเมื่อคืนนี่เนาะปูเนาะ
มื้อเช้ามื้อเช้ามานำบ่ล่ะพ่อปู่ภูมิมากินนำบ่ล่ะ
อืม บ่กินจังไรอยู่ร่ำกัน อืม
เออ
อืม เปิดรอเปิดรอลูกหลานเลยอืม
จ้ะ
จังไรก็ได้จังไรก็ได้เด้อเด้อ
จ้าพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมอ่าให้เดินทางปลอดภัยนะอีนางสมพรนะ
จ้าพ่อ
ให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมาให้สุขภาพแข็งแรง
จ้าพ่อ
พร้อมกับอีนางนกแก่นแว่นกับบักหมอแค่หน่อยเขา
ครับปู
กับบักเสียงหลักเขาอืมเนาะให้เดินทางปลอดภัยทุกคน
มื้ออื่น มื้ออื่นปูสิไปอยู่บ่ครับ
พรุ่งนี้ทำไมจะไม่ไปก็ไปถือ
เอากาวดักหนูคือเอากาวอันตัวแมงวันปู
เอาเก่าตึกแม่งบ้านไปเลยสูตรเก้าสูตรเก้าดั้งเดิม
สูตรเก่าบ่ปู
สูตรดั้งเดิมมาอืม
อืม
ติดแอดแปด
ติดเอ็ดเป็ดเลยเนาะครับ
ติดไว้เลยติดให้มันออกว่ะ
พ่อเห็นผู้สาวแล้วอย่าลืมเด้อพ่อเด้อ
ติดให้มันออก โอ้ผู้สาวว่าได้กินพอหรอก
อย่าเมาค้างไปเด้อปู
บ่ไม่เมามืออื่นบ่ไม่เมากลับมาเขาจะเมา
สาธุครับสาธุ
ฮะตอนไปไม่เมาแน่แต่ตัวชื่อเนาะอืม
พ่อ พ่ออีกสองมื้อก็สิมาเลยเด้อ
อีกครั้งมือโอเคได้เลยมาวันที่สามเนาะ
จ้ะ มาวันที่สามพ่อรับเงินรับทองแล้วก็มา
อืม เอาต้ม เอาต้มผักปลามาเด้อ
จ้าพ่อ
อืมต้มบักไงเด้อของอีราสมพ่ออืมเอาสิได้ต้มไงอยู่ตัว
เดี๋ยวมาใส่หนี้พ่อแล้วอีกห้าหมื่นน่ะ
ก็ใช้ตั้งหนึ่งเนาะอืม
เอาก็เหลือหนี้กันอยู่ห้าหมื่นจะมาให้พ่อห้าหมื่น
เอามาสั่งบุญน้ำ
จ้าสร้างบุญก็ตั้งหากห้าหมื่นก็ตั้งหาก
มาจะคือได้บุญได้กุศลเข้าใจบ่อืม
จ้า จ้าพ่อ
บ่มันใช่แต่มือพอนะทางบุญน้ำนะ
บ่ไอ้นี่นั่นน่ะนี่เหลืออีกห้าหมื่นที่ว่าเว้ากับ
ผู้ไกลเกลีย
อืม
พ่อไว้น่ะนะอยากให้มันแล้วแล้ว
ต้องใช้มือว่ะ
ใส่ตัว
ใช้มือต้องทางบุญน้ำนะ
ค่ะค่ะพ่อ
ไม่ทางบุญไม่ได้นะ
จ้า
เฮ็ดมันบ่เกิดนะคันบ่ทาง
จ้าพ่อ จ้า
เออ มันบ่หวานคือคือ มันบ่งอกนะ
มันบ่งอกจ้า
เออ ต้องหวานให้มันงอกนะลูกนะ ค่อยเปลี่ยนค่อยไปอีนั่นเขาพ่อบ่ตายหรอก
จ้า จ้าพ่อ บ่ตายติ
จะคือร้ายอืม ขับรถไปขับรถมากก็บ่ตายเลยนะให้ตายพ่อตายจะดูเราได้อีนั่งสมพ่อเนาะ
จ้ะ
บ่ตายก็ยังว่าอืมไม่ตายไป
จ้ะ
งามลงไประวังในเรื่องบันไดมันจะขาดอืม
จ้ะพอ
พอว่าเก่าละ
จ้ะ
อืมเนาะ
จ้ะ
ส
เอาไป
ส
าธุสา
งาน
าธ
ธุปูสาธุ
อ้าว
ุ
อ้าวให้มีโชคมีราบมีโชคมีไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เจริญเจริญทุกคนนะลูกนะเดินทางปลอดภัยนะอี
สา
จ้
นางสม
ธุ
า
พร
สาธุปู
จ้าพอพอเบิ่งลูกนำเด้อ
นะลูกนะ เอออายุวันนะสุขภาระนะลูกนะ
จ้า
ไปงานเมืองหลวงบันไดว่ามึงจะขัด
จ้า จ้า
แล้วมาตอบเริ่มตอบคำถาม
จ้าพอ
อ้าวเท่านั้นละ
สาธุปูสาธุ
อ่าอ่าก็ลืมเมื่อ
โอ้ยพอจะสื่ออยู่พอเลย
สาธุ
เขาคือหูกันดีแท้เขาคือ
เขาสอบนั่งอยู่
เฮ้ย
นักเรียนสอบขึ้นหมดแล้ว
มอได้ครับ
มีมีจักขัน.